สำหรับคลิปชุดนี้เป็นแบบฝึกหัดเพื่อเตรียมตัวสอบ จะมีรูปแบบโจทย์ที่แปลกและมีความยากเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เชิญศึกษารูปแบบและการแก้ปัญหาจากในคลิปเลยครับ แบบฝึกหัดข้อที่ 1 ครับ กำหนด A B C เป็นจำนวนคี่ 3 จำนวน ซึ่งเรียงติดต่อกัน A เป็นตัวค่าน้อยสุด เงื่อนไข แต่ละจำนวนยกกำลังสองมาบวกกันแล้วได้ 515 มีข้อพิจารณา 4 ข้อ แล้วไปกาตัวเลือก หลายขั้นตอนหน่อยนะครับ จำนวนคี่เราจะสมมุติเป็น 2n ลบ 1 น้อยสุดนะครับ ตัวต่อไปก็ต้องเป็น 2n บวก 1 ตัวต่อไปก็ 2n บวก 3 นะครับ จะแตกต่างกันอยู่ 2 เงื่อนไขโจทย์แต่ละจำนวนยกกำลังสองมาบวกกันแล้วได้ 515 นำ 12 หารตลอด ลดขนาดตัวเลขนะครับ n มี 2 ค่านะครับ ลบ 7 กับ 6 เงื่อนไขที่ 1 n เท่ากับ 6 a เป็น 2n ลบ 1 12 ลบ 1 นะครับ a ก็ได้ 11 b เท่ากับ 13 c เท่ากับ 15 เงื่อนไขที่ 2 ถ้า n เท่ากับลบ 7 a ก็เท่ากับลบ 14 ลบ 1 ก็เท่ากับลบ 15 จำนวนต่อไปก็ต้องเท่ากับลบ 13 แล้วก็เท่ากับลบ 11 มาดูข้อพิจารณา ข้อที่ 1 c น้อยกว่า 19 ครับ เพราะฉะนั้นถูกต้อง ข้อพิจารณาข้อที่ 2 a มากกว่า 7 ไปดูค่า a เรามี 2 ค่า 11 กับลบ 15 เพราะฉะนั้น ข้อนี้ผิดครับ ข้อพิจารณาข้อที่ 3 เมื่อ A B C เรามี 2 ชุด ชุดหนึ่งเป็นบวก ชุดหนึ่งเป็นลบ นำมายกกำลัง 3 ผลลัพธ์ที่ได้แล้วนำมาบวกกัน ผลลัพธ์ที่ได้จะต้องเป็นบวกชุดหนึ่งแล้วก็เป็นลบชุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่ 3 ผิดนะครับ เงื่อนไขที่ 4 มี 2 ชุดนะครับ ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องคือข้อที่ 2 ครับ แบบฝึกหัดข้อที่ 2 ครับ ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสนามหญ้าอยู่ภายใน มีสนามหญ้าอยู่ภายในจัตุรัส มีด้านยาว 8 เมตรครับ รอบสนามหญ้าเป็นถนนกว้างเท่ากันตลอด สมมุติให้เป็น x ข้างนอกก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ 2x บวก 8 เงื่อนไขโจทย์ อัตราส่วนระหว่างพื้นที่สนามต่อพื้นที่ถนนเป็น 4 ต่อ 5 อยากทราบว่าถนนกว้างเท่าไหร่ เงื่อนไขโจทย์ พื้นที่สนามก็คือ 8 ยกกำลังสอง พื้นที่ถนนรูปใหญ่ลบรูปเล็ก เท่ากับ 4 ต่อ 5 จัดรูปสมการให้ดี ซ้ายมือจะเป็น 64 คูณ 5 เท่ากับ 4 ผลต่างกำลังสองนะครับ ได้เป็น 320 นี้เป็น 2x บวก 16 4 หารตลอดครับ ก็จะได้เหลือเป็น 80 เท่ากับ เสร็จแล้วนำ4หารตลอดครับ ก็เหลือ 20 ข้างนอกเหลือ x ข้างในเหลือ x บวก 8 จัดรูปสมการให้ดี ได้ แยกตัวประกอบได้เป็น ความกว้างความยาวเครื่องหมายลบใช้ไม่ได้นะครับ ได้ถนนกว้าง 2 เมตร ไปตรวจสอบความถูกต้องครับ 64 2x บวก 8 ก็ได้ 12 ลบด้วย 8 ยกกำลังสอง ตัดทอนได้ เท่าไหร่8ส่วน10เท่ากับ4ส่วน5เพราะฉะนั้นถูกต้องนะครับคำตอบก็คือถนนกว้างเท่ากับ2เมตรครับ แบบฝึกหัดข้อที่3ครับจงหาค่า x จากสมการ จัดให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองเลยครับ ได้ x เป็นลบ3ส่วน2ครับ แบบฝึกหัดข้อที่4ครับ ให้หาค่า x จากสมการ สังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ตัวแปรอยู่ข้างหลังนี่ตัวแปรอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นจะปรับให้มันสอดคล้องกันขอปรับพจน์หน้า ปรับใหม่ได้เป็นชุดหลังบวกเศษส่วนนะครับใช้คูณไขว้เลยครับข้างล่างผลต่างกำลังสองคูณกันได้เสร็จแล้วนำก้อนนี้คูณไปด้านขวาจัดการย้ายมากองข้างเดียวกันเลขชี้กำลังสูงสุดก่อนครับได้ลบ4 square root x ต่อไปค่าคงที่ ลบ28บวก21ได้ลบ7ลบ7ลบกับ9ก็ต้องเป็นลบ16ลดขนาดตัวเลขครับ2หารตลอด แยกตัวประกอบได้เป็น เกิดขึ้น2เงื่อนไขเงื่อนไขที่1เงื่อนไขที่2ชุดนี้ไม่มีคำตอบครับ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ x เท่ากับ16ครับ แบบฝึกหัดข้อที่5ครับ โจทย์ถามค่า k กำหนดสมการมา แล้วมีอีกหนึ่งเงื่อนไขก็คือมี2คำตอบ รูท2และลบรูท2ใช้ความรู้พื้นฐานก็คือ การจัดรูปรากที่2เลยครับ โจทย์ให้มาเป็น x กำลังสองเท่ากับ k เพราะฉะนั้น เงื่อนไขโจทย์ให้มา ตอบข้อ2ครับ แบบฝึกหัดข้อที่6ครับ สิ่งที่โจทย์ให้มา1สมการ คำถามมีอยู่ว่า มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงอยู่กี่คำตอบ เริ่มเลย จัดรูปแยกตัวประกอบ เกิดขึ้น2เงื่อนไขครับเงื่อนไขที่1เงื่อนไขที่2ครับ ใช้ไม่ได้นะครับ คำตอบ เงื่อนไขที่2เพราะในระบบจำนวนจริงจำนวนใดๆยกกำลังสอง มากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ เพราะฉะนั้นมีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงอยู่2คำตอบ แบบฝึกหัดข้อที่7โจทย์ให้สมการมาตรฐานมา ให้เงื่อนไขมา แล้วให้เราวิเคราะห์คำตอบ ไปวงตัวเลือก ในการหาคำตอบของสมการการใช้สูตรมี3เงื่อนไขคือ เงื่อนไขที่2นี่คือเงื่อนไข จากการหาคำตอบโดยการใช้สูตร เรานำเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดให้ตรงนี้ มาจัดรูป ให้สอดคล้องกับตรงนี้ b มากกว่า1แต่น้อยกว่า2คูณด้วย square root ac ยกกำลังสองตลอด1ยกกำลังสองได้1ต่อไป นำ 4ac ลบตลอด ตรงนี้ b กำลังสองลบ 4ac น้อยกว่า0เพราะฉะนั้น ตรงกับเงื่อนไขนี้ เราตัวเลือกก็ตรงกับข้อที่4ครับ แบบฝึกหัดข้อที่8ครับเงื่อนไขโจทย์ให้มา2สมการ อีกหนึ่งสิ่งที่ให้มามีคำตอบร่วมอยู่1คำตอบ แล้วให้วิเคราะห์นะครับการวิเคราะห์ สังเกตดูว่า ซ้ายมือทุกข้อ จะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจัดรูปสมการให้ ด้านใดด้านหนึ่งให้เป็นตัวนี้ แล้วมองว่าด้านขวาสอดคล้องกับตัวเลือกใด เริ่มต้นด้วยสมมุติให้คำตอบร่วมกันคือ x 1นำไปแทนใน2สมการนี้นะครับ ได้มา2สมการแล้ว จับสมการที่1ลบด้วยสมการที่2ตัวที่หายไปก็คือตัวนี้ เราทำใช้สมการที่1ลบด้วยสมการที่2ได้อะไรมา ได้ a ลบ1ตัวแปรคือ x 1บวกด้วย1ลบ b เท่ากับ0จัดรูปซ้ายมือให้เหลือ x 1ตัวเดียว ตรงนี้ ย้ายไปด้านขวา จะกลายเป็น a ลบ1ย้ายไปหารให้เป็นสมการที่3ซะ จับสมการที่2คูณด้วย a ได้ ax กำลังสองให้สมการที่4ลำดับต่อไป จับสมการที่4ลบด้วยสมการที่1สิ่งที่หายไปก็คือ ตัวนี้หายไป4ลบ1เพราะฉะนั้นเหลือ a ลบ1จัดซ้ายมือให้เหลือ x 1ยกกำลังสองเพียงตัวเดียว ข้อนี้ย้ายไปท่านขวามือ จะกลายเป็น1ลบ ab หารด้วย a ลบ1 ดูความสัมพันธ์ให้ดีนะครับ สมการที่3เป็น x 1สมการที่5เป็น x 1ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นเราจับ x 1จับสมการที่3ยกกำลังสองจะเท่ากับสมการที่4ตรงนี้ เหมือนกับตรงนี้ในตัวเลือกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น นำทุกสิ่งทุกอย่างไปกองไว้ด้านขวามือ ตรงนี้ย้ายไปด้านขวา ตัดทอนกันแล้วเหลือ สังเกตว่ายังไม่มีตัวเลือกใดเหมือนเลยนะครับ จัดรูปอีกนิดนึง ดึง-1ออกมาจากทั้งสองพจน์ จับ-1คูณ-1ครับ ได้บวก1เพราะฉะนั้นจึงเหลือเพียง ab -1คูณด้วย1ลบ a นะครับซึ่งตรงกับตัวเลือกที่4ครับ
ท้ายคลิปครับ อยากให้เด็กๆทุกคนหันมาสนใจเรียนคณิตศาสตร์กันมากขึ้น เนื่องจากคณิตศาสตร์เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่เช้าจนเย็นตั้งแต่เกิดจนตาย ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุข และสนุกในการเรียนคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ขาดไม่ได้ เจอกันในคลิปต่อไปครับ